อ่ามาครับเรามาตีกบนะครับเอาไปครับหนึ่งตัวสองตัวอ่าครับเออเออครับ อ่าฮะ อ่าเออเออ นะครับดูนะครับดูดูนะ เหลือสี่สิบวินะครับ อ่าไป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  อ่าไปไป ตีตีเร็ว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 
เร็ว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 สามสิบแล้วเนี่ย
เออ
เอาทำไมหลังๆมันเบา
อ่าไป หมดแรงนะครับหวดแรงเกินครับตอนนี้
เออแหละเออ
หวดเบาๆเลยครับลูกเออค่อยๆมันจะได้มันจะจะได้ไม่หมดแรง อ่าเออเออ เออ เออตีตี หมดแรงครับตอนนี้ตอนนี้ หมดแรงนะเออเออเออหก เออเออ
ตอนแรกง้างมาแต่ไกล
เออหกสิบสองแต้มนะครับโอเค